รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถเก๋งมือสองให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ รถคันนี้สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะมีงานเก็บสีเป็นสีถลอกนะคะ ประมาณ สาม ชิ้นด้วยกันค่ะ ตามรูปนะคะ ไปเก็บบางชิ้นบางจุดก็ได้ค่ะทุกท่าน รถบ้าน สอง มือนะคะ Mazda สอง ปี สิบสอง แจ้งจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเก๋ง ห้า ประตูค่ะ มีชุดแต่งรอบคันนะคะ ลักษณะตามรูป ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ราคาตัดเงินสด รถไม่มีชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ มีงานเก็บก็คือสีถลอกที่ได้แจ้งต้นคลิปเลยนะคะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ หน้าจอ สิบ นิ้วนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ รถขับขี่ได้ปกติ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ใช้งานได้ปกตินะคะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทตามสภาพรถยนต์มือสอง มีเล่มมีเอกสารให้ ครบพร้อมโอนค่ะ สนใจโทรคุยและนัดดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อด้วยตนเองได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แต่อย่างไรก็ตามแนะนำให้ติดต่อกันแล้วนัดหมายไปดูตัวรถกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ